สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับผมวันนี้ก็มานำเสนอนะครับผมรถ ATV นะครับผมรุ่นนี้เป็น 150cc ตัวบอดี้ใหญ่นะครับมาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด 12 นิ้วนะครับดอกยางสวยเลยทีเดียวนะครับผม ครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้านะครับสปอตไลท์นะครับ LED 4 ดวงนะครับไฟ หน้าอีก 2 ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะฮะกันชนหน้าขนาดใหญ่ นะครับผมนี่เลยครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยครับเครื่องยอดนิยมนะครับดูแลรักษาง่ายครับเหมือนเครื่องมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับผมร้านมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถดูแลได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์เดินหน้า4ถอยหลัง1นะครับใช้กับคลัตช์นะครับผมนะฮะตัวนี้คือคลัตช์มือนะครับผม นะครับเกียร์นะครับเดินหน้า4ครับงัดขึ้นครับ1 2 3 4ครับผมนะฮะ4เกียร์ถอยหลังนะครับก็กดจากเกียร์4ลงมาครับ3 2 1ว่างนะครับและกดอีกครั้งจะเป็นเกียร์ ถอยหลังนะครับผมใช้ง่ายนะครับกดขึ้นมาก็เป็นเกียร์ว่างเหมือนเดิม นะครับผมนะฮะ ครับนี่ครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหลังนะครับเบรกหลัง นะครับท่อไอเสียปลายคู่นะครับ เสียงนุ่มเพาะนะฮะเป็นท่อไอเสียขนาดใหญ่เลย นะครับผม ปลายคู่ครับนุ่มเพาะเลยนะเสียงนะครับผมครับแล้วตัวนี้นะครับขับ เครื่องด้วยเพลาขับนะครับผม เป็นระบบเพลาขับนะครับทนทานมากนะครับผม นะครับ ด้านนี้ครับดูแลการดูแลถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผม ง่ายครับเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมมีที่การวัดน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับดูแล ด้วยตัวเองได้นะครับผมใช้น้ำมันเครื่องนะครับ4จังหวะทั่วไปครับ 0.8 ลิตรกระป๋องหนึ่งพอดีเลยนะครับผม ด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับผม มาพร้อมกับนี่นะครับเบรกนะครับสามารถที่จะกดล็อกนะครับเหมือนเบรกมือรถยนต์ครับ จอดบนเนินนะครับนะกดล็อกได้นะครับผมนี่คันเร่งครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผม ทนทานครับใช้ง่ายนะครับผมสะดวกมากครับผม ฝั่งนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคลัตช์มือนะครับผม นะครับแล้วก็นะครับที่สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้านะครับผมเปิดไฟหน้า นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับแต่นะครับแล้วก็โช้คน้ำมันนะครับเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับผม นะครับหน้าปัดนะครับนี่ครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ไฟนะครับผมหน้าปัดก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมานะครับเลข0นี่คือเกียร์ว่างอยู่นะครับผมนะครับมีตำแหน่งเกียร์บอกให้เรียบร้อยครับผมนะครับฝั่งนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ตอนนี้สภาวะเต็มนะครับผมพร้อมใช้งานฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับโชว์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม นะครับผมไฟหน้า นะครับเปิดไฟหน้านะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมก่อนสตาร์ทต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับไม่งั้นจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเป็น safety เอาไว้นะครับกดสตาร์ทได้เลยครับผม สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวครับผม ฟังเสียงนะครับผม เสียงท่อนุ่มเพาะเลยทีเดียวนะครับผม สนใจทักกันมาได้เลยครับผมนะครับทางเบอร์โทรและไลน์นะครับผม 0618933976 นะครับผมทักมาได้เลยนะครับผมนะครับกทมส่งฟรีต่างจังหวัดมีค่าส่งต่างจังหวัดที่ไปส่งนะครับส่งทั่วประเทศครับผมขอบคุณครับ